ประกาศกับจักรวาลให้ชัดเจนว่าคุณจะทำอะไรคุณจะสร้างอะไร พิมพ์มาพร้อมกันนะทุกคน ประกาศกับจักรวาลไปเลยให้ชัดเจนไปเลยว่าคุณจะทำอะไร คุณจะสร้างอะไร ยกตัวอย่างเช่น อย่าง Krusabai เนี่ย Krusabai ชัดเจนกับตัวเองเลยว่า Krusabai เป็นครู แล้วสอนให้คนสำเร็จเพิ่มมากขึ้น สอนให้คนหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น สอนให้คนตื่นรู้เรื่องจิตวิญญาณ สอนให้คนมีความสุขเพิ่มมากขึ้น คือใครก็ตามที่ได้มาเรียนรู้กับ Krusabai เขาจะสำเร็จเพิ่มมากขึ้น เขาจะหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น เขาจะรู้ว่าตัวเองเป็นใคร เขาจะชัดเจนเขาจะมีความสุขในชีวิตเพิ่มมากขึ้น เขาจะพัฒนาชีวิตของเขาได้ดีขึ้น และ Krusabai ชัดเจนว่า ใครเจอฉัน คนคนนั้นจะโชคดี ใครที่มาเจอฉันจะสำเร็จเพิ่มมากขึ้นจะมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นจะมีความสุขในชีวิตเพิ่มมากขึ้นจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเพิ่มมากขึ้น แล้วตอนนี้ Krusabai กำลังจะ ขยาย อาณาจักร ขยายอาณาจักรแห่งปัญญา เดี๋ยวสิ้นปีนี้จะมีโปรเจกต์พิเศษสิ้นปีนี้จะมี โปรเจกต์ที่สำคัญมาก Krusabai กำลังจะขยายองค์ความรู้ แล้วจะทำให้คนอีกหลายๆคนเนี่ย มีองค์ความรู้มีปัญญาเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญเขาจะหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น เขาจะมีความสุขในชีวิตเพิ่มมากขึ้นถ้าใครเข้ามาอยู่ในอาณาจักรเนี้ย ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองทุกวันเดี๋ยวรอติดตามปลายปีนี้นะครับ แต่ขอให้คุณเนี่ยประกาศกับจักรวาลให้ชัดเจนว่าคุณจะทำอะไร คุณจะสร้างอะไร เช่นถ้าคุณเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์คุณขายสินค้าอะไรสินค้าของคุณเนี่ยมันดียังไงบ้างมันจะช่วยเหลือผู้คนได้ยังไงบ้างให้บอกไปเลย ให้ประกาศไปเลยทำให้โลกรู้ให้ได้ถ้าคุณเนี่ยประกาศให้จักรวาลรู้ว่าคุณทำอะไรว่าคุณสร้างอะไร จักรวาลจะรับรู้ คุณกำลังสื่อสารกับจักรวาลคุณกำลังสื่อสารกับผู้คน แล้วจักรวาลเนี่ยเขาจะไปจัดสรรองค์ประกอบทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคุณ เขาจะไปแบบ ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณ ดึงดูดลูกค้าที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณ เขาจะไปแบบจัดสรรผู้คนที่ชอบสิ่งเดียวกันกับคุณเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณเก็ตข้อนี้นะครับ ถ้าคุณชัดเจนกับตัวเองว่าคุณเป็นใครแล้วคุณประกาศสิ่งนั้นกับจักรวาล คีย์ต่อมาพิมพ์มาพร้อมกันนะครับ ถ้าคุณทำงานแล้วคุณไม่สนุกไม่มีความสุข แปลว่ามีบางอย่างผิดปกติ คีย์นี้ทรงพลังมากแล้วคีย์เนี้ยแพงมาก ถ้าวันนี้ คุณไม่มีความสุขกับการทำงาน คุณไม่มีความสุขกับการทำธุรกิจ มันแปลว่า มันมีอะไรผิดปกติในตัวคุณ เพราะคุณเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุข มนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุขและสนุกกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำสนุกกับสิ่งที่ตัวเองกำลังสร้างสรรค์ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่มีความสุขกับงาน คุณไม่มีความสุขกับการทำธุรกิจ มันมีบางอย่างผิดปกติแล้วในตัวคุณ คุณผิดปกติแล้วนะถ้าวันนี้คุณทำงานแบบเครียด ทุกข์ใจ เบื่อหน่ายชีวิตไม่มีความสุขในชีวิต ถ้าคุณเกิดแบบนี้เกิดอารมณ์แบบนี้ มีบางอย่างผิดปกติ เพราะฉะนั้น คีย์สำคัญก็คือ ขอให้คุณทำงานแบบมีความสุขขอให้คุณสนุกกับการทำงาน คุณเกิดมาเพื่อที่จะสนุกกับการสร้างสรรค์สนุกกับการทำงานสนุกกับการทำธุรกิจ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทุกข์ใจ เบื่อหน่ายชีวิตเซ็งชีวิตเก็ตข้อนี้ไหมครับถ้าวันนี้คุณทำงานแล้วไม่มีความสุขคุณเบื่อชีวิตคุณเซ็งชีวิต ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันทุกข์ใจมันเศร้าแปลกๆแปลว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับตัวคุณ มันมีบางเรื่องผิดปกติเกี่ยวกับตัวคุณ ขอให้คุณเนี่ยกลับมาสำรวจตัวเองดูว่าตอนนี้ฉันมีความสุขกับงานหรือเปล่า ฉันมีความสุขกับการใช้ชีวิตหรือเปล่า ฉันมีความสุขกับการสร้างสรรค์ในสิ่งที่ฉันเนี่ยปรารถนาต้องการหรือเปล่า ถ้ามีความสุขเนี่ยมาถูกทางแล้ว แต่ถ้าคุณไม่มีความสุขทุกข์เครียดแปลว่ามีบางอย่างผิดปกติ ถามตัวเองให้ดี ว่าคุณชอบสิ่งที่คุณทำจริงๆหรือเปล่า ถามใจตัวเองให้ดีว่าคุณรักในสิ่งที่คุณทำจริงหรือเปล่า มีแต่คุณเท่านั้นที่จะรู้คำตอบ เก็ตข้อนี้ไหมครับมีแต่คุณเท่านั้นที่จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรชอบอะไรรักอะไรและมีความสุขที่จะทำอะไร มีแต่คุณเท่านั้นที่จะรู้คำตอบนี้ ให้คุณเนี่ยกลับมาถามตัวเองว่า ฉันเป็นอะไร และฉันเนี่ยต้องการอะไรจริงๆในชีวิต ฉันอยากทำอะไรฉันอยากสร้างอะไร ให้กลับมาถามตัวเองด้วยคำถามที่ทรงพลัง แต่บางคนเนี่ยเขาไม่รู้ตัว และเขาก็ทำบางสิ่งบางอย่างแบบ ไม่มีความสุข ไม่อยากตื่นไปทำงานรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลไม่มีความสุขในชีวิตไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิต ถ้าคุณไม่มีความสุขเนี่ยมันแปลว่าคุณกำลังจะไปผิดทางเก็ตข้อนี้นะ คีย์ต่อมาพิมพ์มาพร้อมกัน ขยายตัวเองทำให้คนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้น พิมพ์มาพร้อมกันนะครับ จงขยายตัวเองคุณเกิดมาเพื่อที่จะขยายตัวเอง ขยายในสิ่งที่คุณรักขยายในสิ่งที่คุณชอบ คุณมีหน้าที่ขยายและเติบโต คุณไม่ได้มีหน้าที่เกิดมาเพื่อที่จะ จมปลัก แล้วก็ไม่เติบโตไม่ใช่นะครับ เราทุกคนเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ ต้องขยายตัวเองตลอดเวลาต้องเติบโตตลอดเวลาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะฉะนั้น วันนี้คุณเป็นใคร วันนี้ถ้าคุณชัดเจนแล้วว่าคุณจะสร้างอะไร ภารกิจชีวิตของคุณคืออะไร ให้คุณเนี่ยขยายตัวเองทุกวัน ทำในสิ่งที่คุณรักทุกวัน ทำให้คนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้น ทำให้คนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นคีย์นี้คือคีย์แพงมากเพราะอะไรนะครับ เพราะถ้าคนรู้จักคุณ น้อยลงหรือคนไม่รู้จักคุณเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันจะเติบโตไม่ค่อยได้ คือมันจะโตได้แค่นั้น แต่ถ้าวันนี้คุณสามารถทำให้คนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้น คุณจะเติบโตเพิ่มมากขึ้นเก็ตข้อนี้ไหมครับ คุณ จะหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น ธุรกิจของคุณจะเติบโตเพิ่มมากขึ้น กิจการของคุณจะใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นถ้าคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่ในการขยายตัวเอง ทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักคุณแล้วในยุคนี้มันง่ายมาก Krusabai บอกเลยว่าวันนี้ แค่คุณเนี่ยมีมือถือเครื่องเดียว และมีสัญญาณ Wi-Fi สร้างตัวตนในโลกออนไลน์ทำให้คนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นทำให้คนเขารับรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นใครเก่งเรื่องอะไรเชี่ยวชาญเรื่องอะไรเก็ตข้อนี้ไหมครับ ขยายตัวเอง แบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองรัก แบ่งปันในสิ่งที่ตัวเองชอบ ชัดเจนว่าตัวเองเป็นใคร แล้ววางตำแหน่งตัวเองให้ถูก positioning ตัวเองให้ถูกต้อง แล้วคุณเนี่ย จะขยายและเติบโต ธุรกิจของคุณจะเติบโต เก็ตข้อนี้ไหมครับ คีย์นี้สำคัญมากนะทุกคน เพราะถ้าคุณเนี่ยไม่ขยายตัวเอง ถ้าคุณไม่เติบโต ถ้าคุณไม่มี mindset ในการที่จะขยายตัวเอง คุณจะได้ผลลัพธ์แบบเดิม ได้ผลลัพธ์เท่าเดิม แต่ถ้าวันนี้ คุณขยายตัวเอง ทำให้คนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้น ธุรกิจของคุณจะเติบโต รายได้ของคุณจะเพิ่มพูนเพิ่มมากขึ้น